ลำครับพี่น้อง และขอบรรทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระไรล้นมาห้องกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอย คอยแรงเชียร์โอ้ ยโอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมากคิดไปปวดหัวปวดเศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศสวิมลเพคะ
ความสุขตรงนี้แก่เจ้าจันทาเอ่ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี เสด็จพีเพคะ
<laughs> หัวไหม
เสด็จพีสิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้หยังกันเพคะ ในเมื่อสิ่งเสด็จพีตัดสินไปให้ลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่นแล้วเพคะและอีกอย่างหนึงนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไปแล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
ท่านหัวเอกนี่แหละเพคะ ว่ามาเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลิบันกาลิเมืองนะเพคะ
ปานนั้นที่จันทา
บ้านนั่นแหละเพคะ ถ้าคืนในพวกมันสองคนจะมาอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปนะแต่ถ้ากลัวแล้วกันเพคะเทพี
กลัวอย่างไรจันทา
กลัวว่า บ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมแล้วเพคะเทพี
ใจเย็นๆจันทา
เห็นบ่ได้นะเพคะ
พี่บอกผมไม่เห็นเกิดขึ้นดอกมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
แม่นบ่เพคะเทพี ท่านน้อย โอ้ยท่านนี่เนาะ นั่งเฮ็ดนาแล้วนิ่งๆติ้ง บ่พี่สิซอยเขาบอกเขาจากกันเหนือหัวเลยแม่นบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ ที่ยแม่จันท่าเพิ่นว่ามัน น่ะ มันเป็นความจริงทุกประการผู้คาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป ไม่ได้สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า
น่ากลัวแล้วกันไหมคะ
ให้เสื้อผู้ขา ผู้คายละทำนายแม่นที่สุดในโลกโลกฟ้าแห่งนี้
เสื้อหัวนะเพคะเด็จพี่
ท่านโหน ท่านโหนทำนายทายทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะ ขอให้ไฟฟ้าประชารัฐของเรา ถึงเลข3ตัววัดสิมานี่นะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ ผู้ข้าเนี่ย เป็นโหรอยู่กับพระองค์มาหลายปีแล้ว ผู้ข้าเนี่ยอยากได้รางวัลจากพระองค์จักอย่างหนึ่งได้บ่พระเจ้าค่ะ
อยากได้หยังล่ะ
ผู้ข้าขี่รถเข้ามา เห็นช้างตัวหนึ่งผูกอยู่น่ะ เขามันดำๆ ยาวๆ พระองค์
เอา ช้างแม่มึงบ่เนี่ยเหรอ ฮะ มึงบ่ฮู้ติ
อิหยังล่ะพระองค์
ควาย
โอ้ย
โอ้ สมบัติเราบ่มีช้าง
องค์หญิงรัตนาภรณ์
เพคะ
เจ้ามาอยู่นำเราหลายฟ้าหลายปีแล้ว เจ้ามีความรู้สึกจังไดเนี่ยฮะ
ก็อยู่ซื่อๆ ได้เพคะ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลยเพคะ
เว้าดี บ้านเมืองของเจ้าเป็นไง สร้างแปลงแล้วไปฮะ
บ่ทันแล้วเพคะ
เว้ย เราสิ่งที่เราบอกเจ้า เจ้าคือบ่ทำตามเราฮะ เราบอกหลายเทื่อแล้วมันบ่
บอก
พระองค์สิหลายเงินพระองค์บ่เพคะ
ถืกน้อยเดียวมันถืกบ่หลาย ฮะ บอกกันมาเดี๋ยวนี้
บอกหยัง
ว่าเจ้าเฮ็ดอีหลีบ่ ฮะ เราสั่งแล้วเป็นบ่
นี่หยังล่ะพระองค์
อย่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังเนาะเนาะผู้ข้า
สูตรมันใส่บ่ได้ โอเคบ่
หม่อมฉันบ่ได้อ้วนเลยเพคะ
บ่ได้อ้วนก็ใส่ชุดเดียว
ตัดมามันใส่บ่ได้เพคะ มันใส่ผิด
เอาละ จันทา มื้อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกิน พาเสด็จพี่เข้าไป จุ๊บ
เดินไปทางสบายกันเลย
ทหารเกณฑ์
อาจุอาที่ไหนคะ
กินตำบักหุ่ง เสียนุ่นแล้วกินดู ไปจันทาเขาฝ่าไปเนาะ
เชิญเสด็จค่ะ
พักผ่อนพระวรกายเถอะพระองค์เอ้ย
ลาตั้งว่าเปิดผ้ากาง
เก็บหาง เก็บหาง
ลาตั้งว่าเปิดผ้ากาง เห็นตาฟางวังสามหมอ ละอายมารอยยามแลง น้องนางวนผู้รุนเอา ละสร้างบ่สมคำเว้าเด้อน้อชายผู้รูปหล่อ วังสามหมอสอง เฮาเคยอาบน้ำ เอ้ย น้ำคำแม่นบ่เมีย เราเคยถูหลังให้พี่ เราเคยถูหลังให้พี่ สบู่เหมือนมันจมหา สองเฮายังเดินงอา อยู่ว่าระวัง สามหอพูน หรือพอคุณโดนแขนเราบ่ เงียบปิดนี้ เอิ้นหาพี่ จน ตาวันคำคอยบ่ลอยขึ้น โผล่ให้เห็น น้องคนงาม โอ้ ยโอ้ยนาโอ้ยน้อ คนงาม
สู้เขาเด้อเสียนนท์เด้อ
เอายกมือต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าทุกคนนะคะ ฟังสมอที่เราเคยต่อรักกันนะ ความจริงคำว่าจานั้นยังมันลืมเลือนนานปีเดือนห่วงพี่นางและอยู่ฟังสมอยังหายังรอกับพี่มาก็ฟังทุกวันนี้ หากยังไม่ตายขอให้พี่กลับไปฟังสมอ น้องยังบ่รอหรือว่าพี่ใจแรง ยังรักจริงหรืออยู่ที่ไหนอยู่ไหนก็ตามพี่มาอาบน้ำที่วังสมอ น้องรอเหมือนเดิม
ผู้ใดฟ้อนงามได้ผัวใหม่เด้อ
แม่พี่จ๋าบอกว่าหาน้องหาน้องจะมาว่าเขาเตือนใจเสมอน้ำพี่เดินมาหน้าเหงาข้าพเจ้าไปอยู่ใช่ไหมข้าพเจ้าไปอยู่ใช่บ้านเมียทางการเราบอกมาหาน้องรถในห้องเขาเขียนมาบอกว่าหาจะไม่กระดอกเอาอายบ่เอ้าตกมาเย็น